สมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อประชาธิปไตยและสังคมหรือว่าสปส.นะคะนำโดยนายคารมพลพรกลางประธานสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อประชาธิปไตยและสังคมพร้อมกับทีมทนายความเข้าแจ้งความที่กองบังคับการกองปราบปรามให้ดำเนินคดีกับนายสนธิลิ้มทองกุลและพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ในข้อหายุยงราษฎรเป็นกบฏและยุยงให้ทหารก่อการปฏิวัติและเป็นการกระทำที่ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดไม่ใช่เป็นการกระทำในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนในหมู่ประชาชน การกระทำดังกล่าวนะคะเป็นการกระทำเพื่อก่อความไม่สงบในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 114 115 และ 116 โดยเฉพาะนายสนธิลิ้มทองกุลจากกรณีพูดผ่านทางรายการสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2555 มีข้อความเป็นการปลุกระดมให้ประชาชนลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลด้วยการอ้างถึงเหตุผลการล้มล้างสถาบันอ้างอิงถึงการปรับแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นคำพูดในลักษณะโน้มน้าวจูงใจให้กลุ่มพันธมิตรลุกขึ้นชุมนุมอีกครั้งและเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ทหารออกมาทำหน้าที่ยึดอำนาจ ส่วนการยื่นฟ้องพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ต่อคำพูดในวันที่ 21 มกราคม 2555 มีคำพูดแสดงถึงการปรับแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการเรียกร้องที่ตนในฐานะทหารเก่าและกบฏเก่าไม่สามารถทนได้โดยมีการเรียกร้องให้ทหารลุกขึ้นปฏิวัติเช่นกัน
คุณสนธินี่พูดที่ 20 นะฮะ ทำนองว่า ขณะนี้มันมีการกระบวนการจะล้มล้างสถาบันนะฮะมีการจะแก้ไขมาตรา 112 ทหารอยู่เฉยได้ยังไง ทหารทำไมไม่มาออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เรียกร้องให้ทหารยึดอำนาจละชัดเจน การยึดอำนาจผิดกฎหมายอาญามาตรา 113 นะครับแล้วก็พูดชัดว่า ถ้าพันธมิตรออกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าต้องแตกหักต้องชนะอย่างเดียวนะครับคนที่สองเป็นคนสำคัญอาจจะไม่สำคัญมากแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเพื่อนของอดีตนายกรัฐมนตรีสุรยุทธ์ คือพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะฮะเป็นเตรียมทบ.1เป็นประธานมูลนิธิโรงเรียนเตรียมทหาร นะครับออกมาพูดเหมือนกันว่าขณะนี้ ทำไมทหารนิ่งเฉยอยู่นะครับขณะที่มีการ เรียกว่าพยายามจะแก้มาตรา 112 และ เรียกว่าพยายามจะก้าวล่วงสถาบัน แล้วเรียกร้องให้ทหารเรียกร้องให้ประชาชนด้วยนะออกมาปกป้องออกมาทำการยึดอำนาจ ผมคิดอย่างนี้ครับว่าคือสองคนนี้สำคัญในฐานะทั้งเป็นทหารเก่าเป็นพลเอกคนหนึ่งเป็นแกนนำพันธมิตรการพูดอย่างนี้ทั้งที่รัฐบาลนี้เพิ่งเข้ามานี่คือการออกมาข่มขู่รัฐบาลสองคนนี้ คืออย่าเอาสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่รองรับไว้ตามนูนว่าอยู่เหนือการเมือง แต่พอจะทำอะไรเสร็จก็อ้างการเมืองอ้างพระเจ้าอยู่หัวไอ้นี้เขาเรียกว่านำสถาบันมาเกี่ยวข้องทางการเมือง
เราเป็นคน
ทั้งนี้นะคะสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อประชาธิปไตยและสังคมได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีพร้อมกับเอกสารหลักฐาน เช่นคำถอดเทปและเสียงบันทึก โดยมีพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูล รองผู้บังคับการกองปราบปราม เป็นผู้รับหนังสือและหลักฐานด้วยตัวเอง แล้วก็ได้มีการส่งต่อให้กับพันตำรวจโทณัฐปกรณ์ปัญญาดี ร้อยเวรบันทึกประจำวัน ทั้งนี้ทางสมาพันธ์ก็จะมีการขับเคลื่อนผลักดันการปรับแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยการเพิ่มรายละเอียดกฎหมายอาญามาตรา 112/1 นะคะ กรณีที่มีการพิสูจน์ชัดเจนว่าผู้แจ้งความมีการใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อกลั่นแกล้งทางการเมือง โดยผู้แจ้งความจะต้องรับโทษแทนผู้ถูกกล่าวหาทุกประการ อีกทั้งจะขับเคลื่อนให้มีการปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ